นี่ละก็คืดอกตบดอกกุมารกดดอกวกันยอผูกกดีกกัเดมูปาพินสระสมาิสอูดจัลลีเขาสุตักอปาพลาว้ชิกินารีตกปุยแล้วเนาะจ้พดีเราอาโคซาเนอเวด้าปัควบผนาตะกะเนาะมีเลนาริมดอเวด้านีม่เวด้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่ก็แต้มาปดุภาดุบ้าขลยอเวกุเซเซลา เวกโลก็จะเตะดอตเบบ้าขาเโจมาโลตาแคเลเชเนาะกปตอเดอเวด้าเนี่ยตะกุบกุเซโลอดผาดมเนาะเอาเวปาพลาทเวด้าเลยเขาสูดเนี่ยแต่เวด้าเวิสาสูเคกุยกัญญาโจคเลยกจเตะปุเคเลเชดบบวบ้าขาเดโจเคเลเชตะกุบกุเซโลเนาะแต่เวด้า မောနကတေနပဒုနပဝဒ္ဓဂျုံဖုံမပါလောတိလောချေလေတလီကချတေပူနောပဖလာတောဝေတာဘာကလဂျောပမုအတသီအမှုဒေအတပလာပကပေါ်နီတပတိဒောတရဝေဒာဂျောအတဟူတကေစစ်တဖာနေပါပွဲမီလေနိအိုဖလာဝေဒဖေတာကစော့ခါယပူနီလောဒောတေဝေဒာလောဘာကလတပတိဝေဒာဒေကီလာစီကီလာစီနဲတလုတ်ကွယ်လောဂျုံမော บัมดลเไว้ไม่วลักสุดเนาะวิร์ชบตะคาเล้วโจโผก็เปิดาโลกแวกับทุบอโลกับเดบอลบอกัคาเชลัาเอาว้ได้นตาตะตรอบาดอกเม่ดอกตะมิดอกนเม่คริสต์มาสเนาะคริสต์มาโกคริสต์มาสมูสาพีิโกมาซีนี่หอเนาะอาไว้ได้ไคริสต์มูสาพีเมโจโผตาโลกแวอกลกลมมเกเนาะอาไว้ได้นนเมตาเล ลือลาทุสนูเส้นาอตามุดับยอเส้นานนี้ตตรออเลยทีก็อตาบลเลตาปลาปากปอเกนอปเวดานอปปมุอลดอจปามุตกาอตาเกบ้าเเวดานอมาเวดีดีลลอนี่หรอจะมาที่จ่าโพสาอตาดูท่อบาดอเปแต่ยัแหลฮอกวอเสผาอตาหุตาเกลาอเกลออดาลือปุนน ids, <Becca. S 1> ยนี่บ้านาะ อืมคิชิคุซอปะพระทาทเอาไว้ดืนเริ่มมหาเตนีลีเน,นาะตะนาเกกว่าเตนีญาคิชินูซออืมเตเวดาดีนานานเนาะนรมนเนคือกัญญาเวดาโจพหมุปาดอเปือแล้วอัปปัมุบาดาสิท5เนาะ,ะเาะตเวดาตะน,นี่อตอปูเนาะก็จาในปูดูเปตูเวดาตาคงตาเกละตับ เปลือยสิผ้าตาหูตาเกนี่ตอปูบ้าชาแนกเนตะบ้าที่เวดาเดตาลูกเวลจอตาเปรบาดอกคือุ้นแพตาหูตาเกสิผ้าบาแต่เวด้านออืมเอะเวคิชิคือาราชิคิโตคิชิเจนารุมนาริมนพีโยสิตนวัดอเวรัฐมนตรีกระทรวงสาธการเนาะหรือกูบากุเตอเวตกัป่ปดผัโดป่าลาท้อเวดาดอถือท้อเวลี่ด่วนที่สุดเกโอู สุโจกอเพื่เดดอกุกอเรกขอบิดเดกอ็เรียกคุกกาเดดิสอล็กเตนาเปอร์กเวด้าบัคเลตาปาลาตปกระป๋อตาปลาปลาตาตุอุสะอือลจอบะอโมพระพันปีหลวงอัตาสีกับลอยยอยเนาะเดกระบเสพยาน้เปอรเว่ยไม่ตไม่บาปวดต้อหนอกันหนาเปรกับมาบ้าผือดอกกับเตอร์กุยบ้าตาหูตาเกล้าเอาด่าเลือบปุ๋ยเสิยผ้าแล้วก็เก็บดเก็บผู้เลิ โจโฟลกะโจเตดดบิงะอะวะนิลอเนาะอะเนตะละอะเวดามาเวดางานสักศาลเลมอะตะเกบลูบาสิทผ้ามาปู่มาบาเดซอเรคลิปากะอุเปตตะตุลอตอเดสิเดเมอะทะคะเนตะเนบาเนาะปะสะตะนะเกปะกะเวดาลอเออโจโฟลอลิยตาหูตาเกเมเกดอตาปาฟลาตะตุกูตะกูเลตาฟลอทอโจอะตาเลทอเปยทอตะมีมีเลอ ตักรกรัวปูเนอเวดานิเมตตาละเกเดเวราโนอะตะพิโลมาโลอะตะกั่วสิฏพ่านิอะบากะโลจัวโพอะตะสิญญาเนเลดาเวดาโนเมื่อดิโลโลนี่ตะเกเนาะเวดาเนเมตตาดูนัปปะดอสิกะดอเวดาจัวโพมุปัตตะโนหนอโกดอตะบาจูบาบอกะบัดติบัดดอบะพุทธะอะโพอะตะลุกโคโลกะอะตะพิโลมาโลละตะสุทธะโคนนูดอตะ ตัู้ทอสสอตกวเนีจะลดต้นนอนมีบาเลืโจเนี่ยแต่เม่ไดน้อแต่นาเปละาบากเวดานอปลัตะโสวเนาะเลออดอมูดาเสื้อผ้าหมอกัชเวหลอิชเวล่อน่ชูโจกอพระเดดดอสูตาลกอตอดเดงดอลตาเปลปโลทูเมเกดตาผีตะโกมาตะโกเลาะอดออถืออาจอเลาะอดอตาเป็นยอตปะเละกสู้ทอเวดาตาจะมีมีเล ว่าตะพู่อก่ออไมาเวดาเสดีลอลอเนี่ยหรอเฮเวด้าตาขวตายาเนี่หรอเนาะแต่เวดาเนาะอเวด้เฮดโบเจเนาะอืมเดอพอทอนาะแต่เวด้เมื่อชัวรลีดูนับเอพอทเอพทอนมันได้ดหลอเนาะบ้าขาและเขตพื้นที่การศึกษาเวดา้ได้ละละเหตน่เนาะโอเวดเขตหนึ่งเขตสเขตสเวด้ใต้บ้าเลขเขตสเนาะคตนี่โจ အပလဂိတအပလဂိတလောကမိတိကောကတလောဂျိုဖုံမပန်းနေ kenapa ra ba di so so ko san ne no a we တပ္ပတိဝိရဒရဲ့ဂျိုဖိုအတ္တိလုမလုအတ္တဟုတ်တက်ကြီးပါစေတ္ဖာနိလောနော်အင်းဒီသောလောတန်အပ္ပကမတ်သူတုတ်ခေနိအဝေးဓာတ်ပဒိုဖာဒိုအတ္တာဒုနပယ်ဝေဒါဂျိုဖုံမပန်းနိလောအဝေးဓာတ်မေတ္တာလာကြီးနော်အခုသနဲတပုတ္တပအတ္တမပုမဘာစေတ္ဖာမာစေနော်ဒီသောလောပါ ပမဘူတထေတာပေါ်ထော့ကတိန်မစေတကမာပါနော်ဥဒ္ဒတာသုပ္ပိသယောဒစေအခေါတိနပွာတနဖဘပရာပလီဒပရာပတုကွေတာတဟူတာကေစစ်တပားလေမွနာခေါ်တော့ဥစိကော့နော်တာစစ်တပားဤဝေဒါပဒုဖါဒိုတတရဝေပါဒုဒါလေကွန်ဆတ်နော်လေပရာသဝိဒါမိဒုသတ်တ်တက္ကာနော်ဝေထော့ခေဝိစာချူကေဝေဒါဝေဘောကောကောရိခိုတေဝဒါလေစာကတုဒါကမာစာတေလေဖူဝါနဲ ကောရိခိုနေထရဝေဒာစာခေါ်စစ်တံလွန်ရိုင်းစာကပပတုကိလခိတစာသိက္ခ냐ကေအတ္တမေတ္တာက ोटा ခေဘာမာနိအခုနဲ့ကသုကေဝဒဆူအမေညာကတော့နော်အခုစတဲ့ခေဝိသစုကေကောရိခုတကယ်တာနော်တမိပါအခုစတဲ့အဝေပလေဝေဒာတပိတမာလာပတာရလကလေလခဲလခချေနေလေဒဝေဒီသောအနောလနိကေနော်တမကောတခစပဒနနောပွေးပါလေမလင်းသီယာနော်ကေထာတာဟန်ခါကိုတရတတကေတာဥဝစိကော ဒါအတ်ကူနဲ့လတပပနောနူဒဝဲလတ်ကူပမဲ့လနခုပါနေကစင်ညာတာဟုတကေတာသုခစွာခึ้นရေကလိပပါကောဝဲအတနည်းပါဖလက်တမျိုးလယ်နဲ့အဝဒလူထောပရာသာတော့ပဒိုးနေပပနောကဝဲဒဆုစုဒအဝဲနေရောနောအချူကလေးလထလေထခုခုစုတမနဖော်တချွေဒဘဝလေးသာတော့ပြညာပွဲတော့တာယူရပါကေတာလူ